เมนูเช้านี้นะครับ เราจะทำปลานึ่งกันนะครับ พอดีได้ปลาดุกมาสามตัวนะครับ คลุกเครื่องเรียบร้อยนะครับ นี่ก็เป็นคะน้านะครับ ใบโหระพาแล้วก็ ผักชีนะครับตะไคร้ วัตถุดิบก็ง่ายๆครับ เราครัวบ้านๆกินแบบบ้านๆนะครับเนาะ เดี๋ยวเรามาเตรียมกันนะครับ เตรียมนึ่งเช้านี้นะครับเดี๋ยวดูต่อ ลงนึ่งเรียบร้อยครับ นี่ก็จะเตรียมอีกหนึ่งกระทะนะครับ เดี๋ยวเราทำการทอดไก่ นี่อีกเมนูหนึ่ง ไก่หมักไว้เรียบร้อยครับ เมื่อวานได้ไก่มาอีกหนึ่งตัว ตอนเย็นหมักไว้เรียบร้อย แพ็คไว้ในตู้เย็นหนึ่งคืนครับ เดี๋ยวเราทำการทอดนะครับ เนื้อขาใหญ่ๆ เรียบร้อยครับ เมนูเช้านี้ง่ายๆครับ ทอดไก่ แล้วก็ปลานึ่งนะครับ พร้อมเสิร์ฟครับ ขอขอบคุณนะครับสำหรับท่านที่ติดตาม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ ขอบคุณครับผม